่วนรับผ้า่วนรับผ้าทุกคนส่วนรับผ้าครั้งแรกในชีวิตเนาะนี่นะเฮ้อ <c> ร <oughs> ับผ้ารับผ้ารับผ้ารับผ้า,ผาครับสวัสดีโ่อแเม่พี่น้องปองปายโมดสุคร,ร,รูสุคนเอามาในมื้อนี้มาอยู่กับโ่อกระดูกอีกแล้วเนาะ,ะในมื้อนี้พอกกระดูกสมาพาทุกคนตีผ้าเนาะ เมือ people, I, ่อ <blunt> น <animation> like ี to ้พ่อดูมาตีนำอ่าร์อาร์ของพ่อกระดูกเองเนาะอ่ามันกะพ่อกระดูกกูบูมเม้นพ่อกระดูกตีเนาะพ่อกระดูกมาเป็นเอสอาซื้อๆเนาะเอาเลยพ่อามาเบิ่งพอปองกันเลยเนาะพ่อกระดูกสิพ่อมาไมนรุ่นเนาะว่าพ่อกระดูกอินลับผ้าเป็นซัมดายเราเป็นซัมดเนาะเอาเลยพ่อไปเบิ่งพอปองกันเลยทุกคนไปกันเลย ทุกคนเดี๋ยวนี้กับขั้นตอนสำคัญที่สุดแล้วนะก็คือตอนเฮาลับเนี่ยตอนเฮาลับท่านะเราต้องรับให้มันถึกตองเนาะถ้าเฮาลับบ่ถึกนะเนาะเฮามันมันจะบกคร่องนะทุกคนเอาเราพามารับนํำกันเลยทุกคนมาเลย ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วเราไอาใลุนเบิงนำกันเลยนะทุกคนคว่ามันอีป็นในดๆนะไปกันเลยนี่แหละนะทุกคนขั้นตอนสำคัญที่พกโดูเดว่าเมื่อกี้ก็คือเฮาสเอาผ้าของเฮาฮ่นมาเผาในถ่านให้มันกลายเป็นเล็กแดงแล้วเอาไปจุ่มที่น้ำอุ่นเนาะ หลังจากจุ่มจากที่นำอุ่นแล้วก็ถอดออกแล้วมันกับเป็นที่เสร็จสิ้นของการตีผ้าเนาะ นั่นเองหลังจากเขาดามพาแล้วแล้วมากัเส,สิ้นของการตีพาเนะการตอนสุดท้ายของการตีพากันคือการดามพานั่นเอง นทุกคนเป็นแนวใดกับคลิปนี้เนะเาะอ้าวถ้าพ่อแม่พี่น้องทานได้มีความคิดความเห็นแใดกับคลิปของพมก,ก็ดูนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านลุมนี่ได้เลยเด้อทุกคนสามารถคอมเมนต์ไวด้ด้านด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนอา้าวสำหรับคลิปนี้พอก,ก็ดูคนละทุกคนไปเพียงแต่ท่วนี้เนาะ คนละก็อย่าลืมใช่กันกดไลค์กดซับสไคร้และกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพอก,ก็ดูกเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พอก็ดูกขอลาทุกคนไปเพียงแต่สามีเนาะบ๊ายบาย